วันนี้มาผัดเผ็ดปลาไหลนากินกันดีกว่าครับพี่น้อง นี่เลยครับ ตอนนี้ปลาไหลหั่นเป็นท่อนสวยๆขนาดกำลังพอดีคำแบบนี้เลย โอ้โห ส่วนเตาฟืนก็ติดเรียบร้อยแล้ว น้ำตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลวกปลาไหลนะครับ เพื่อดับคาวกันสักหน่อยใส่ไปเลยวับเข้าให้นะรอจนปลาไหลสุกนะ เพื่อดับคาวล้างเมือกนะครับ ตอนนี้รอไปก่อน นี่เลยครับสำหรับวันนี้เครื่องเทศที่ใช้ก็มีนี่เลยกระชายพริกไทยอ่อนพริกแดงพริกเขียวใบมะกรูดนี่หาใบยี่หร่าไม่ได้นะใบยี่หร่าไม่งามเลย แต่ใบกะเพราบ้านเรามีใส่ใบกะเพราแทนไปก่อน แล้วก็เครื่องแกงพริกแกงเผ็ดๆเลย อันนี้มาจากบ้านแม่ยาย <laughs> โคตรเผ็ดโคตรอร่อยตัวนี้นะโอ้โหนี่มาดูใกล้ๆพี่เซมินดูเป็นไงตอนนี้ปลาไหลนะน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับอ่าเนื้อปลาไหลก็เริ่มสุกตอนนี้เราล้างเมือกล้างคาวก่อนนะล้างเมือกล้างคาวก่อน นี่เป็นไงล่ะเนื้อปลาไหลเด้งๆเลยน่ากินไหมพี่เซนมิน
น่ากิน
โอ้โห เป็นไงทุกคนน่ากินป่ะ บอกแล้วปลาไหลนานะตัวกำลังสวยใสกำลังกินดูดิลวกออกมาแล้วนี่วิธีดับคาวมิเซนเอกนะสูตรและเคล็ดลับลวกก่อนผัดรับรองไม่คาวแล้วเนื้อนี่เด้งดึงดึงดึงเลยดับปะเดี๋ยวไปผัดกันเลยดีกว่าตั้งกระทะเลยนี่นะ ใส่น้ำมันแล้วนะนี่ใส่น้ำมันแล้วนะ นี่ปลาเยอะนะนี่เดี๋ยวเครื่องแกงลงนะนี่อันนี้เป็นเครื่องแกงทางเหนือนะสูตรบ้านแม่ยายเลยโอ้โหเป็นไงพี่เซนเมียนสูตรบ้านแม่ยาย
เผ็ด
โอ้โหนี่ใส่แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะพอละ
อร่อย
นี่เดี๋ยวรอไฟร้อนสักหน่อยนะคั่วเครื่องแกงหอมๆเลยนะ เออนี่ นี่ นี่เป็นไงคั่วเลยนะ นี่วันนี้ปลาสวยๆปลาเยอะเลยโคตรเยอะนะ คั่วไปก่อนคั่วให้มันหอมๆเครื่องแกงนะโอ้โห บอกเลยเด็ดนะนี่เห็นไหมเริ่มเดือดแล้วดูดิ โอ้โหดูดิ อืมหอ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 ม หอมเว้ย นี่ เนี่ยดูดิพริกแกงใส่ไปหน่อยเดียวนะอันนี้เป็นพริกแกงทั้งเหนือเลยนะสูตรของพ่อตาแม่ยายนี่ โอ้ยจะบอกเลยว่านิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะโคตรเนี่ย โอ้ยน้ำลายสอดูดิพอเริ่มหอมนะปลาไหลนี่เห็นไหมแน่นๆใส่ลงไปเลยวับเข้าให้โอ้โห ผัดโอ้ยหอม ดูทุกคน โอ้ยเป็นไงเป็นไง อือหือ โอ้โหนี่เป็นไง อือหือดูใกล้ๆเป็นไงแดงไหมแดงไหมอือหือนี่ปรุงรสด้วยน้ำปลาสักหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวเค็ม นี่ผงนัวขาดไม่ได้เลยนี่การสะบัดช้อนผงนัวตรงนี้ อื้อหือ ผงปรุงรสสักหน่อยวะนี่สะบัดช้อน ขอตัดน้ำตาลเล็กน้อยนะ นี่มันต้องมันต้องตัดอ่ะมันต้องตัดอ่ะจริงๆก็ไม่ตัดก็ได้นะแต่ตัดสักหน่อยเถอะ เข้าไปนี่ โอ้โห โอ้โหเป็นไงไง โอ้ย อ่ะเป็นไงทำทำได้อย่างนี้บ้างนี่โอ้ยเครื่องเทศนี่นัวนัวจัดไป นี่เห็นไหม นี่ไง นี่ไงโคตรเท่ นะนี่ นี่เด็ดเลยนี่เด็ดสดปั๊บ นี่กะเพราในสวนเลย ปั๊บนี่ลงไป นี่เนี่ย นี่ นี่เด็ดสดอย่างนี้เลยเรา จบง่ายๆนะจบง่ายๆนี่ อืมอืมอืม อืมปลาไหลลอยฟ้า ดูใกล้ดิดูใกล้ดิดูใกล้ดิเทนนี้ ไง
สีสันสวยงาม
โอ้โห
น่ากินมาก
เดี๋ยวรอหน่อยเดี๋ยวรอหน่อย น้ำคลุกคลิกนะ โอ้โห จบเลยจบเลยครับ
กลืนน้ำลายตามแล้ว
โอ้ย
ดูสิ อืม
นี่ เป็นไงล่ะโอ้โหดูเนื้อเด้งๆหั่นชิ้นตอนใหญ่ๆแบบนี้นะ เป็นไงเริ่มได้ที่แล้วนะ น้ำคลุกคลิกพอไม่ต้องมีน้ำเยอะใช่ปะ ใช่ไหม นี่กำลังสวยนะ อร่อยเว้ยอร่อยเว้ย น้ำหน่อยก็ได้อะน้ำหน่อย ขอน้ำให้หน่อยนี่น้ำให้หน่อยคลุกคลิกสักหน่อย ไม่มีน้ำคลุกข้าว เออ ไอเรามันชอบน้ำคลุกข้าวด้วยดิ ชอบป่ะพี่เซเป็นน้ำคลุกข้าวอ่ะ
ไม่
ไม่ชอบเว้ยนี่นี่ เดี๋ยวชิมก่อนเราเติมน้ำแล้วเดี๋ยวมันจืด อื้อหือขนาดเติมน้ำแล้วนะ ยังขนาดนี้ยังขนาดนี้
เข้มข้น
โอ้โห
เอ้า เรียบร้อย
แหม เราไม่ต้องใช้ตะหลิวก็ได้ระดับเชฟในตำนานหมุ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 นอย่างนี้ นี่ไงนี่เรียบร้อยแล้วครับผัดเผ็ดปลาไหลชามโตๆปลาไหลแน่นๆวางสักหน่อย ปั๊บ นี่พร้อมอินเสิร์ตว้าวว้าวว้าวดูดิคน ไง โอ้โหดูเดี๋ยวชิมก่อนนี่นี่เอาเด้งๆอย่างนี้นี่ดูดูเนื้อ อื้อหือ โอ้ย หวาน อืม อื้อหือ อร่อยอืมได้ข้าวสวยร้อนๆนะ อืมทุกคน อืม ปลาไหลคำโตๆ โอ้ยร้อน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  นะพริกแกง น้ำหน่อย เปลี่ยนไม่ต้องอย่างเงี้ยเวลา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอือหือมันถ้ามีแก้มนะมีน้ำขาวๆแก้มนะ เข้าไปเต็มเต็มปากโอ้โหมันจะอร่อยมากเลยต้องบอกว่าแบบอือหือเนี่ยสองชิ้นเนี้ยไม่ธรรมดาโอ้ยพริกไทยหล่น นะนี่ดูนะ ต้องบอกว่าเนี่ยโอ้โหโคตรดี แม่อ่ะเอานะดูนะ โอ้โห น่าจะอร่อยเว้ย อืมถ้าได้น้ำลาวขาวๆหน่อยนะ โอ้ยนี่เอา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 ตากล้องหัวเราะแล้ว อ่ะ อืม อืม กะเพราดิบหน่อย โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดมันต้องมีอะไรนะ เข้าสวนเพื่อนๆเข้าสวนใครมีสวนมีนานะเข้าสวน วางบ้างรันวางเบ็ดปลาไหลนะนี่ปลาไหลฟรีนะเครื่องแกงซื้อเครื่องแกงไม่ไม่ใช่เครื่องแกง เครื่องเทศมาประมาณยี่สิบบาทพริกไทยอ่อนพริกแดงพริกเขียวกระชายประมาณยี่สิบบาทกะเพราในสวนพริกแกงบ้านแม่ยาพริกแกงบ้านพ่อตาแม่ยายโอ้โหรสชาติอย่างนี้ใส่น้ำปลาหน่อยน้ำตาลนิดนะ ชูรสหน่อยผงปรุงรสหน่อยอื้อหือ บอกเลยแจ๋วมาครับทุกคนมากินข้าวด้วยกันเด้ออ่าพี่เซียนมิ้นมาลองชิมผัดเผ็ดปลาไหลของพี่เซียนเอกหน่อยสิเป็นไงนี่ชิมกันแบบบ้านทุ่งเลยนะอือหือดูทุกคน
นี่ดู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  อื้อหือ
เอาแล้วแล้วแล้วชิมชิมชิม ผัดเผ็ดปลาไหล เอาใหม่ดีเอาใหม่ดี ทุกคนดู เอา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 เผื่อจะฟีดมา
เห็นพี่เจเนทำไงเออเห็นพี่เจเนทำ
ทำไงนะทำไงนะ
ไม่ได้เลยเอ้าชิมชิมชิม
อ่าชิมชิมลองชิมให้พี่หน่อย
อืม
ปลาไหลติดคอแล้วมั้ง ก้างนะก้างอะ
จ้าจ้า
แต่จริงๆถ้าคนกินก้างก็เคี้ยวได้เลยนะแต่ถ้าคนไม่กินก้างก็
อืม
คายก้างทิ้งเป็นไง
สุดยอด
เล่นไม่เลิก
มันไม่ดัง
เล่นไม่เลิก อ่าเอาเป็นไงบรรยากาศภายในทุ่งนาเราเป็นไง
สุดยอดเลยบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็
อ่า
โหมันหอมหอมหอมสมุนไพรหอมเครื่องเทศนี้มากเลยอย่างนี้เลย
เครื่องแกงบ้านใคร
เครื่องแกงบ้านแม่นี่
อ่าเออ
อย่างนี้เลย โคตรเด็ด
เอ้ยแม่ยายดูอยู่หรือเปล่า
เผ็ดซีดเผ็ดซีด
พ่อตาดูอยู่หรือเปล่า อ้าวนี่เป็นไงนี่ ทุกคนเป็นไง นี่คือปลาไหลนะที่หามาในร่องสวนของเราเองนะ มีอีกมีเยอะมากเลยร่องสวนนี้นะ
ใช่
บอกให้ว่ามีเยอะมากเลย มื้อนี้เสียไปประมาณยี่สิบบาท
ใช่
ค่าเครื่องค่าพวกเครื่องเทศ
อืมเครื่องเทศ
อ่า ไอ้พริกไทยอ่อนใช่ไหมพริกไทยอ่อนกระชายอะไรพริกแดงพริกเขียวประมาณนี้นะนอกนั้นศูนย์บาทนะครับ
พริกแกงเขียวกระชาย ใช่ สุดยอดเลยมือนี้
<laughs> โอเคทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราเพื่อนๆไปดีกว่านะครับ ให้เห็นบรรยากาศนะ การทำปลาไหลสไตล์บ้านๆของพี่เซนเอกแบบนี้เลยน่ากินแบบนี้แบบนี้เป็นไง <laughs> อ่ะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย